เนี่ยครับงานก็จะประมาณนี้ครับผม ไปครับเดี๋ยวเราไปใส่ที่รถกันครับผม ครับผมสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับพี่ๆน้องเข้าสู่ช่องเกมได้ไงนะครับผม ครับส่วนพี่น้องคนไหนครับที่เข้าไปแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมผมจะได้แบบทำคลิปต่อไปนะครับให้พี่น้องได้รับชมกันครับผม ครับส่วนวันนี้นะครับผม จะทำคอนะครับผมคอหนึ่งสองห้าครับผมเนี่ยครับ คอหนึ่งสองห้า ยี่สิบแปดมิลนะครับผมแล้วก็ไล่มาสามห้านะครับ เป็นคอไล่เป็นคอไล่สเต็ปนะครับผม ทำรถลูกลูกห้าเก้าครับผมชักห้าครับแต่ว่าท้ายมันจะลึกๆหน่อยครับผม คือแบบกำลังอัดมันเยอะนะครับ ช่วงคอมันจะ ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ครับแล้วมันจะมาใหญ่ช่วงท้ายนะครับผมคอก็ยี่สิบแปดนะครับยี่สิบแปดมาสามห้าครับผมเนี่ยครับเดี๋ยวผมจะทำให้พี่น้อง ชมกันครับผมเนี่ยครับ ก็ เนี่ยครับ เราก็ใส่ไปเลยครับผม แล้วเราก็จิกไปเลยครับ จะให้จิกจิกให้พี่น้องดูดูทรง ว่าจะเป็นยังไงนะครับผม เนี่ยครับ ถ้าพี่น้องๆนะครับผมชอบนะครับก็ กดติดตามครับผมกด กระดิ่งไว้ครับผมก็เวลาผมลงคลิปใหม่ๆครับจะได้เปิดเปิดดูเลยครับผม เนี่ยครับ นี่ครับทรงประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวผมจะถ่ายให้พี่น้องดูนะครับ เดี๋ยวผมจะไปที่รถก่อนครับแป๊บหนึ่งครับ ครับผมเดี๋ยวผมจะใส่กับรถ ให้พี่น้องครับได้ดูทรงกันครับ อันนี้สเต็ปห้าห้าเก้าชักห้านะครับผมแต่ว่ารถนะครับรถลูกลูกห้าสามครับแต่ว่าจะ ลองให้พี่น้องดูทรงนะครับเนี่ยครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ เนี่ยครับผม ทรงจะอยู่ประมาณประมาณนี้ครับ เนี่ยครับผม ยี่สิบแปดมาสามห้า ครับผมเนี่ยครับ หนึ่งสองห้าครับผม ทรงประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมจะไปทำให้พี่น้องดูนะครับผมเดี๋ยวผมจะไปขัดก่อนครับแป๊บหนึ่งครับ ขัด ขัดตัวนี้แล้วก็ไลท์ครับผมไลท์แล้วก็เอามาใส่ให้พี่น้องครับได้ดูทรงกันครับไปครับผม ครับผมเนี่ยครับเราได้ไปเทียบทรงแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมาขัดนะครับผมขัดแล้วก็ไลท์ครับเดี๋ยวผม ขัด ให้พี่น้องได้รับชมกันครับผม นี่ครับผมจะให้พี่พี่พี่น้องครับดูความนี่ครับดูความแตกแตกต่างนะครับเนี่ยครับ อันนี้จะพอขัดแล้วมัน คือแบบ มันจะสวยนะครับอันนี้ก็ยังไม่ได้ขัดนะครับเนี่ยครับ มันก็จะประมาณนี้ครับสีมันจะไม่ค่อยสวยครับเดี๋ยวผมขอเวลาขัดแป๊บแป๊บหนึ่งนะครับผมครับ เนี่ยครับงานก็จะประมาณนี้ครับผม ไปครับเดี๋ยวเราไปใส่ที่รถกันครับผม ครับผมนี่ครับเดี๋ยวเราจะมาใส่ครับผมให้พี่น้องดูทรงนะครับ นี่ครับเพราะผมไลฟ์เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับผม นี่ครับผมให้ให้พี่น้องดูทรงครับ แต่ว่าถ้าเราทำท่อครับอันนี้เป็นเป็นกระบอกนะครับนี่กระบอกพี่พี่น้องก่อนเนี่ยครับ เป็นกระบอกนะครับผมกระบอกท่อครับ ก็ผมจะใส่ให้พี่น้องดูทรงก่อนสมมติถ้าเราทำทำทำท่อเสร็จนะครับเราก็จะมีตัวต่อครับผมตัวต่อเพื่อต่อกับแป๊บไอแป๊บสามห้ามิลนะครับผมเนี่ยครับ แต่นี้ผมเอาเอามาลงก่อนครับผม จะได้แบบว่าเห็นเห็นทรงกันนะครับว่าทรงยังไงครับ นี่ครับผมทรงจะประมาณนี้ครับผม แล้วก็ ให้พี่น้องดูคอครับผมเนี่ยครับ คือแบบคอสวยครับผมคอย้อยเลยครับผมเนี่ยครับแบบกลมเลยครับผม เนี่ยครับจับลื่นเลยครับมันแบบมันมันไม่มีรอยเลยครับผม เนี่ยครับ ดูดูใกล้ๆครับผมเนี่ยครับเนี่ยครับเป็นคอย้อยเลยครับ นี่ครับสวยงามครับผม เนี่ยครับ ก็คอคอตัวนี้นะครับผมที่ผมรับมานะครับคือแบบว่าคอสวยครับผมแบบว่า รถลงสนามเขาแบบใช้ ใช้ลงสนามนะครับผม เดี๋ยวผมใช้ดูคอตลาดครับผม นี่ครับ นี่ครับอันนี้เป็นคอตลาดครับ เนี่ยครับโค้งจะกว้างครับผม เนี่ยครับให้ให้พี่น้องดูทรงครับ โค้งจะกว้างแล้วก็ ตัดบิดครับผมเนี่ยครับ ตัดบิด ระหว่างช่วงโค้งครับผม แต่ว่าคอคอที่ผมรับมานะครับเนี่ยครับ เนี่ยครับมันจะมีช่วงตรงครับผมช่วงตรงแล้วก็ แปลว่าโค้งแคบนะครับเนี่ยครับให้ให้พี่น้องดูทรงครับผมเนี่ยครับ โค้งโค้งจะแคบ เดี๋ยวผมจะเทียบนะครับ เนี่ยครับผม นี่ครับ โค้งโค้งแคบครับผมแล้วก็โค้งกว้างครับเนี่ยครับอันนี้คอตลาดครับโค้งกว้างครับผม แต่นี้คอ คอลงสนามเลยครับผมเนี่ยครับ ขี่ไป ใส่ขี่แล้วแรงครับผมเนี่ยครับ จะมีช่วงตรงครับผมเนี่ยครับช่วงตรงครับ ครับผมแล้วก็ ถ้าพี่ๆน้องคนไหนนะครับดูคลิปผมนะครับแล้วก็ชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งนะครับผมครับส่วนคลิปต่อไปนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำนะครับ หกหกชักห้าครับผม คอครับผมมีไล่สามสองนะครับสามสองสามห้าแล้วก็สามสามแปดครับผม ไล่สเต็ปครับผมหกหกชักห้าครับผม ฝากติดตามด้วยครับ ครับผมส่วนคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมครับไปแล้วครับสวัสดีครับ